ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนเนื้อร้ายที่คอยกัดกินสังคมอยู่ทั่วโลกเลย คำถามก็คือ แล้วเราจะสู้กับปัญหาที่มันใหญ่ระดับโลกแบบนี้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นตำราสู้โกงฉบับสากล ที่ทั่วโลกใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้ นี่คือแค่ส่วนหนึ่งจากคำปรารภของอนุสัญญา UNCAC หรือชื่อเต็มๆ ก็คืออนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต แค่นี้ก็บอกเราชัดเจนเลยนะครับว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่มันเป็นภัยคุกคามที่บ่อนทำลายประชาธิปไตย และความมั่นคงของสังคมเราเลยทีเดียว เดิมพันมันเลยสูงมากๆครับ สำหรับวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยครับ ตั้งแต่ว่าปัญหามันเริ่มมาจากไหน แล้วประชาคมโลกเขาลุกขึ้นมาสู้กลับกันยังไง จากนั้นเราจะไปเปิดตำราต้านโกงฉบับนี้กันดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปดูภารกิจสำคัญอย่างการทวงทรัพย์สินคืน และสุดท้ายมาดูกันว่าการต่อสู้ที่ยังไม่จบนี้จะเป็นยังไงต่อไป โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ปัญหาไร้พรมแดน เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเรื่องทุจริตมันถึงกลายเป็นปัญหาระดับโลกไปได้ คือต้องบอกว่าการทุจริตในยุคนี้มันซับซ้อนมากนะครับ แล้วมันก็ข้ามพรมแดนกันง่ายดายสุดๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เงินที่ถูกโกงไปจากประเทศหนึ่งเนี่ย มันอาจจะถูกส่งไปฟอกที่อีกประเทศ แล้วก็เอาไปซ่อนไว้ที่ประเทศที่ 3 โอ้โห มันสร้างความเสียหายไปทั่วเลยนะ ทั้งเรื่องการพัฒนาประเทศ ทั้งความมั่นคงทางการเมือง คือกระทบกันเป็นทอดๆไปหมด นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ข้ามชาติ ที่ประเทศเดียวแก้ไม่ได้แล้ว ต้องร่วมมือกันเท่านั้น เรื่องนี้มันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 เลยครับ ตอนนั้นมีคดีสินบนของบริษัทล็อกคีดที่ดังไปทั่วโลก ทำให้สหรัฐต้องออกกฎหมาย FCPA ขึ้นมา ซึ่งก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ แต่ กฎหมายของประเทศเดียวมันก็ยังไม่พอ จนกระทั่งกลุ่ม OECD ได้ออกมาตรการของตัวเองมาในปี 1997 ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แหละครับที่ค่อยๆ ปูทางมาสู่การสร้างกรอบกฎหมายที่เป็นสากลจริง ๆ ในปี 2003 มาถึงส่วนที่ 2 ครับ เมื่อโลกต้องสู้กลับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ UNCAC ถือกำเนิดขึ้นมา และเครื่องมือที่ว่านั่นก็คือ UNCAC ที่เกิดขึ้นในปี 2003 นี่เอง แล้วอะไรที่ทำให้มันพิเศษสุดๆ รู้ไหมครับ ก็คือการที่มันเป็นตราสารต้านโกงฉบับเดียวในโลก ที่มีผลผูกพันทางกฎหมายกับทุกประเทศที่เข้าร่วมเป็นภาคีครับ แล้วความสำคัญของอนุสัญญานี้อะครับ มันฉายแววมาตั้งแต่แรกเลยในการประชุมครั้งแรกที่เม็กซิโก มีประเทศมาร่วมลงนามทันทีถึง 140 ประเทศ นี่มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความเห็นพ้องต้องกันของประชาคมโลกอย่างชัดเจนเลยนะว่า นี่แหละคือหนทางที่ถูกต้องในการรับมือกับปัญหานี้ เข้าสู่ส่วนที่ 3 กันครับ เรามาเปิดตำราต้านโกงเล่มนี้ดูกัน ว่าจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไง หัวใจของ UNCAC ก็คือการโจมตีปัญหาแบบ 4 ทิศทางพร้อมกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่การป้องกันไม่ให้มันเกิด ไปจนถึงการกำหนดให้เป็นความผิด เพื่อเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ แล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ และสุดท้ายคือหมัดเด็ดเลยครับ นั่นก็คือการติดตามทรัพย์สินคืน มาดูเรื่องการป้องกันกันก่อน ซึ่งก็เหมือนกับการสร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมนะครับ อนุสัญญาจะเน้นให้แต่ละประเทศเนี่ยสร้างกลไกที่แข็งแกร่งขึ้นมา อย่างเช่น การมีองค์กรต้านโกงที่เป็นอิสระจริง ๆ การสร้างมาตรฐานความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินของภาครัฐ โดยเฉพาะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบด้วย จุดหนึ่งที่น่าสนใจมากของอนุสัญญานี้ก็คือความยืดหยุ่นของมันนะครับ คือในการกำหนดว่าอะไรคือความผิดอาญาเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือภาคบังคับ อันนี้คือทุกประเทศที่เซ็นสัญญาต้องมีกฎหมายนี้เหมือนกันหมด เช่นเรื่องการให้สินบน หรือการฟอกเงิน อันนี้ต้องมีนะ แต่อีกส่วนหนึ่งคือภาคสมัครใจครับ อย่างเช่นเรื่องร่ำรวยผิดปกติ อันนี้เขาจะเปิดช่องให้แต่ละประเทศไปปรับใช้ให้เข้ากับกฎหมายของตัวเองได้ ไม่ได้บังคับเป๊ะๆ และมาถึงส่วนที่ 4 ครับ การทวงทรัพย์สินของชาติคืน ต้องบอกเลยว่าหัวข้อนี้ถือเป็นการปฏิวัติวงการกฎหมายระหว่างประเทศเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ จุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งก็คือ บทที่ 5 ของอนุสัญญา ที่ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า การส่งคืนทรัพย์สินเป็นหลักการพื้นฐาน นี่คือการประกาศก้องเลยนะครับว่า ยุคที่เจ้าหน้าที่ขี้โกง จะยักยอกเงินหลวงไปใช้ชีวิตสุขสบายในต่างประเทศ โดยที่ไม่มีใครตามเอาผิดได้เนี่ยมันต้องจบลงสักที การติดตามทรัพย์สินคืนจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่เป็นพันธกรณีสำคัญเลย กระบวนการอาจจะฟังดูซับซ้อนนะครับ แต่ถ้าให้สรุปง่ายๆ ก็มีขั้นตอนประมาณนี้ครับ เริ่มจากระบุและติดตามเส้นทางของเงินที่ถูกขโมยไปให้เจอ จากนั้นก็ดำเนินการอายัดหรือยึดทรัพย์สินเหล่านั้นไว้ก่อน โดยอาศัยความร่วมมือทางกฎหมายระหว่างประเทศ และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือการส่งทรัพย์สินนั้น กลับคืนสู่ประเทศที่เป็นเจ้าของโดยชอบธรรมนั่นเอง แล้วคำถามคือ หลักการนี้มันใช้ได้ผลจริงเหรอคำตอบคือ ได้ผลจริง ๆ ครับ อย่างในปี 2004 เงินกว่า 20.2 ล้านดอลลาร์ที่ถูกโกงไป ก็ถูกส่งกลับคืนสู่ประเทศเปรูได้สำเร็จ นี่แหละครับ คือพลังของความร่วมมือระดับโลก ที่สามารถทวงเงินของประชาชนกลับคืนมาได้จริง ๆ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ การต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรามาดูกันว่าทำไม UNCAC ถึงยังคงสำคัญมาก ๆ ในโลกยุคปัจจุบัน นั่นก็เพราะว่า UNCAC ไม่ได้เป็นแค่เอกสารทางกฎหมายนะครับ แต่มันเป็นเหมือนพิมพ์เขียว และเป็นภาษากลางที่ทำให้ประเทศต่างๆ ทั่วโลก สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล การช่วยเหลือทางกฎหมาย หรือการไล่ล่าอาชญากรข้ามพรมแดน ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ ก็เพราะเรามีกรอบการทำงานร่วมกันที่เป็นสากลฉบับนี้นี่แหละครับ อนุสัญญาฉบับนี้ได้วางกติกาและมอบเครื่องมือที่ทรงพลังไว้ให้เราแล้ว แต่คำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ก็คือ แล้วโลกของเรากำลังเล่นตามกติกาอยู่หรือเปล่า เพราะท้ายที่สุดแล้วประสิทธิผลของมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงทางการเมืองของแต่ละประเทศล้วนๆเลยครับ และนี่คือความท้าทายที่ยังคงอยู่กับเราต่อไป